สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมฟีฟ่23นะครับอยู่กับผมมิสเตอร์มินนะครับผมแล้วเราอยู่กับซีซั่นของสตีฟเนดในยุคข,ของแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับผมแล้ววันนี้เราจะมาเริ่มเกมการแข่งขันเม็ดแรกกันเลยแล้วกันไม่ต้องให้เสียเวลามากมาย ครับแมช์นี้เป็นแมช์คาราบาวครับลองใช้แบ็กซ้ายที่เรามีอยู่นะครับจะได้ไม่ต้องซื้อนะติเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เซนเลอร์เซนเลอร์โยกออกมาที่ลิทให้ที่เทนเลอร์ตะวันมาที่ฮาร์ตินสันฮาร์ตินสันพลิกได้ฮาร์ตินสันขอกดลูกนี้แล้วก็ไม่ตรงกรอบครับโอกาสแรกของสตีฟเนตครับฮาร์ตินสันพลิกสวยมากครับแล้วกดซ้ายลูกนี้โอ้แฟงนผ่าเสบได้เลยครับฮาร์ตินสันลูกนอริท ลูกนอนลิฟยกไหมพี่ลิฟต์ลิฟตตัดเข้าในเข้าซ้ายลูกนี้ลิฟตขอลองกด <c oughs> ประตูยังปัด <c oughs> ออกไปได้ครับเคลลี่ครับทางเลมผ่านยังหน้าเกียร์ครับยังไม่ได้ประตูเอาล็อกล็กไปได้สวยฮะ <c oughs> ลูกนี้รับหน้าหรือเปล่า <c oughs> <c oughs> หุ้ย <c oughs> แล้วก็หมดที่เวลาแล้วครับเสมอกันศูนย <c oughs> ์ประตูต่อศูนย์ครับผม ถึเวลาหลังเริ่มครับจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นสําหรับทั้ง2ทีมที่กลางสนามไปแล้วจะโดนส่วนครับลูกนี้เดนิสเดนิสเจอกับเบอรี่เดนิสห้ต่อมาที่ขาเปิดเข้าไปแล้วเอ้าโอ้สวีนี่ครับจังหวะนี้ไม่ปล่อยให้ประตูเล่นครับและเป็นการตกัดไปชนคาแล้วมาเข้าทางของ กองหน้าแล้วก็โดนยิงจจอๆเข้าไปเลยครับลูกนี้โอ้โหเต็งเลยคนระแชมป์แมนคนระว่าลูกนี้เหมือนจะไม่มีอะไรครับคือถ้าปล่อยไปก็คือพูดักษารประตูรอรับแล้วอะครับโอ้แล้วโดนขึ้นนำอย่างนี้เต็งเลยครับแลมปบาดครับ เขาสายอาร์ตินสันขอลองปัน่นยังไม่เข้าเลยนะยังไม่เข้ากรอบ,รอบเลยนะอ่ะแตปั่นลูกนี้ได้ลุ้นเหมือนกันครับ <I 'm S 1> แต่สงแลมพาดเปลี่ยนลูกนอริสออกเลยครับขยับให้ลีดลงไปเล่นแทนครับ Is it going to end up hey, being productive hey. for them, can't miss surely, and a decent save for credit. Hey. Cutting in, what can he do from this position? He might yet finish, really sound defending. They're driving their team on here, but can they respond with a goal? The time is running out. The cross is on. Oh, <coughs> well, That should be hit in the back of the net. That was a big, big chance. Can he deliver it with accuracy? Oh, look at of the travelling fans are full of the jaw. <coughs> ทีมทูมแมทที่สองครับเยอะก็คิวฮะเปิดบ,บ้านแล้วกันมาเย็นเปิดบ้านแล้วกับมาเย็นทีมคิว,วนะครับผมเกมเริบบ่มครับขึ้นเวลาแรกครับร วยต่อมาที่โรถโรถโรถมาที่โรเบิร์ตปั่นขวาแล้วโดนปั่นออกไปครับถือว่าบุกได้ดีครับจงหวันนี้โรเบิร์ตยกเข้ามาแล้วลิทได้มงโอ้ข้ามคาน ตัดมาโมงสวยจัดนี่ซีฟินนี่โอ้โหทะลุช่องขึ้นมาสวยฮะแล้วตัดได้สวยครับบอลอยู่ที่โรเบิร์ตโรเบิร์ตแทงลิทลูกนี้ลิทมีความเร็วแล้วลิทหลุดขึ้นมาลิทตบไปให้หนอลิทกดลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหลิทแจกกว้างจัดจัดครับล,ลูกนี้ โอ้ลูกนี้ต้องชมตั้งแต่โรเบิร์ตแทงให้ลิทแล้วครับแล้วลิทมีความเร็วครับแล้วด้วยความใจกว้างครับปาดถวายผ่านไปให้นอลิทยิงง่ายครับผมนีม่ฮะตู่ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมโอ้สองเกมยิงสองประตูไปแล้วครับสำหรับลุกนอลิทครับ เปิดมวได้สวยครับโอ้ยเกือบโดนอะไที่ลองออมาที่แล้วโอ้ปั่นลูกนี้ไม่มีนะครับ ตัดไหมโอ้เอาไม่อยู่ครับแล้วยกขึ้นมาได้โคกก็สาบายครับโอเคครับหมดเวลาครึ่งแรกครับพี่ยูกเกวลอง ดิชาสัน้นเอาโอ้ดิชาสั้นตอกต้นสวยโอ้ยตรงนี้ดิชาสั้นตอกต้นหลอกเข้ามาสวยมากครับนี่ฮะและ้วนี่ฮะและ้วยิงเลยครับผมโอ้โหสามเหลี่ยม Maybe. Maybe. Yeah, one. Oliver Finney In possession to give him the lead maybe? Oh, don't look two yeah. right. He's the net, Well just look at his movement, he knows exactly how to find space and it's also a tidy finish, that's a nice goal แตกหน้าอยู่ไม่ได้ครับ <Do we S 1> แลมปาด <be getting S 1> เปลี่ยน 2, 2> <or S 1> ตำ <call S 1> แหน่งครับส่ <same> งลิดลงมาแทนนอร์ดิธครับกนรรถอาบู โรเบิร์ตนิ่งจัดครับยึกหนึ่งแล้วก็ซัดเข้าไปเลยครับลูกนี้โอ้โหเก่าจัดบอกแล้วอย่าให้โลเบิร์นลูด well, <you S 1> ดูยัง <want S 1> น,นี้ <your way S 1> ครับ really well. see, แผงนีมาแล้วดูโรเบิร <can> <ล>์ตยึกหนึ่งน <right. S 1> ีแล้วก็ซั <all> บมุมแคบเข้าไปเลยครับแต่เสมอสองสองห้ครับสตีทเนยครับเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งน,นับศพทหารครับผม อ,อยู่ไม่ได้เหมือนกันครับคิวเปลี่ยนแซมบวก well, ให้ต่อมาที่ลีดลีดช้าครับโดนตัดไม่ได้ uh, แล้วโอ้ <c oughs> oh, ลูกนี้อะไรครับเนี่ย <c oughs> <c oughs> โอ้พาดโอ้เรียบร้อยครับโอ้หลุดมาแยะโอ้อะไรจะหลุดเป็นแผงขนาดนั้นล่ะครับโอ้หลุด หลุดโอ้อะไรครับเนี่ยกองหลังผ<อ>ิกแล้วลีดกดขวาลูกนี้เอามึงยิงเอาก้ามต้องกดหรือไงเนี่ย ลิมีความมาดีหลุดมาแล้วสารลูกนี้แล้วโอ้โหทดเจ็บแล้วด้วยลิทมาคนเดียวครับตั้งแต่ครึ่งสนามครับแล้วมีความไวครับแต่ว่ามันมาช้าไปแล้วครับยิงในช่วงทดเจ็บแล้วครับ โโอ้หของดีอะสามนาทีครับถ้าตัดลูกนี้ได้น่าจะมีโอกาสได้สวนแต่ว่าจบละโอ้โหเกี่ยวว่านำตัวอีก โอ้โจบครับแพ้คาบ้านสองแมตติดนะะอยู่ที่เจ็ดเลยจ้าโอเคครับได้ละได้ละ เป็นอันตกลงะฮะสัญญานี้แข่งแหวนที่สามของลีทูนะฮะอ,อยู่ที่เจ็ดเลยอ๋อครับ มันนี้ออกมาเย็นคือมันดันนะลูกมันหุกแล้วเนี่ยเข้าทางที่คับ พาให้โรเบิร์ตโรเบิร์ตต่อที่อาร์นินสันอาร์ินสันต่อที่ <here. S 1> ทนอริสกดขวาลูกนี้ยังไม่ได้โรเบิร์ตมงโอ้เข้ามือประตูโรเบิร์ตต่อที่ well, the อุย๊เยเบี่ยงกันอาร์ต so <c oughs> ินสันแพง <c oughs> ให้ลูกนอริส ถึงด้วยฮะยิงสังแดมปาตเปลี่ยน3ตำแหน่งเลยครับจังหวะน,นี้อามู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 สัตว์โอ้โหไม่รู้ปั่นนิดหนึ่งเข้าเลยเนะี่ย มากดีเออแค่นั้นแหละอันนี้ยังรอหน้ายังเด็กเล่มเนี้ยฟิยวตอดสเลยอะ่ะอันนี้ฮัจดินสันเดินมารับเลยครับเพื่อนจากพีมเ์ลีกเหมือนกันนะครับเมนตี้สีครับเจอกับ มาครับิดบ้านรับการมาเยือนของลุกเดวอ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วยนะครับผมแมตนี้จะแพ้ในบ้านอย่างนี้เปล่าวิลุกเดวที่สองเหรอเอาเราอยู่เราอยู่ที่หกก็ได้แต่ไม่ได้หาขนาดนั้นครับแมตช์นี้ก็ นี่ครับเจ้าหนูเอนซิโนครับหน้ายัางเด็กอ่ะเอาครับแสงแลมพาดแมตนี้ครับเปิดบ้านแมตท,ที่3ามครับหลังจากแพ้บอลถ้วยแล้วก็แพ้ในลีกมา1น,นึแ,แมตแล้วแมต์นี้เป็นเกมในลีกเปิดบ้านรับการมาเยือนของลกเดวครับเริ่มครับออกงงละ ดูมาก <looks> เอาออฟไซด์เปล่าโอ้โหไม่ออฟก็เรียบร้อยเลยครับโดนนำอีกแล้วจ้าโอ้โห well, oh, หลังเราแบบคือแบบอย่างวะเลยอะหลังอะกองหลังอะ เกมเกมต่อมาที่นิดนอริสแล้วเอ็นเซนโซโอ้เดบิวสวยจริงเด็กหน้าอ่อนเป็นเตนโซครับแมตต์เดบิวแมตต์แรกก็ยิงประตูให้กับตัวเอง แล้วเป็นลูกอะไรนี่อยู่ดีๆโผมายิงเฉยเลยดูเลยนี่ยัดมานอนิษบังพิกโอ้แคปอินไปง่ายๆครับลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหตัวนิดเดียวเองอ่ะตัวโคตรเล็กอ่ะบอกแล้วอย่าให้เอ็นเซนโซลูดทีนี้ตัวเล็กเนี่ย อุ in in able, there, like, ้ยอ uh. really <enlightened? S 2> ุ้ยอะไรวะน่ะโอ้มันให้แทงแบบโดนแทงรอดขาบ่อยมากเลยอุ้ยแล้วให้ในฝืนยกนี้ขวาอยู่ที่เกมต่อมาลูกนี้ล้ำหรือเปล่าไม่ล้ำจะเสียดายมาก ติดอยู่ที่คักแต่ยังเข้าทางของโอ้โหแล้วยิยงลูกนี้ก็สบ,บายครับ okay โอเคครับจบครึ่งแรกครับเวลาหลังเริ่มได้ครับเข้ามายังไกแคมเบีไปนอริส นอลิสเรียบร้อยครับโอ้โหลูกนอลิสโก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 กัดชาครับลูกนี้โห<อ>กดเลยครับเข้ามุมหน้าต่างดูหลังประตูเรายังไม่มีอาสันแ,แตนที่นั่งเลยทีมเล็กขนาดไหนครับคิบดเอาแค่นั้นแหละ ขึ้นนำครับ so the has the news. อืมมันบอลพันแข้งมันขาครับลูกนี้ดิเอเตโตต่อนที่นอริสนอริสแทงต่อที่อาร์ตินสันหลุดมาลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยครับโอ้ยสามหนึ่งไปเลยละกัน หมูตรนี้เป็นล็อกนอนนิดดีดไวครับแล้วก็กดขวาไม่ระนัดครับแต่ยิงดีจะจัดลูงนี้บอกแล้วอย่าให้ฮ์นจินสันลูดแค่นั้นแหละ the โอ้ห oh, ไม่เข้าโอ้ย oh, ยังจะเสียบกโอ้ oh, หลุดมาอย่างนี้กดดีหลุดอย่างนี้ก็กดสิครับแค่นั้นแหละ <laughs> oh. Well, here's the goal again, and what a wonderfully weighted pass this is, and his movement so clever. Once he gets onto it, there's only one thought in his head smash it as hard as possible. What a good goal! Hi, hup, hi, look me. โอ้เมนนี้กั3สามต้มทีวแล้วโอเคครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อต่อไปแล้วมาให้กำลังใจกับแฟงแลมพาด เพื่อที่จะพาสืฟเนตก้าวไปสู่จุดหมายกันด้วยนะครับผมขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม e ่อีพีหน้าสวัสดีครับ